เนี้ยเป็นครั้งแรกที่กวีแบบเออโตขึ้นนะกวีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้คมเลยคมผมฟังมาแล้วผมแอบได้ยินมาแล้ว
ปีแสงอ่ะปีแสงประโยคไหน
คมกริบ
มีด
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
บอกอยู่ไม่ให้เล่น เล่นแบบแล้ว ขอโทษขอโทษครับ
อ่าอ่าว่าว่า
ก็มึงน่ารักไง พอปะ เหตุผลนะ
แล้วตัวนี้ก็จะพูดว่า ก็คนน่ารักมีตั้งเยอะแยะ แล้วแบบนี้ไม่ชอบทุกคนเลยเหรอ
ก็น่ารักแบบเนี้ยมีอยู่คนเดียว
โอเค
ครับ
ครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้ซ้อมมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะ
เหรอ
เมื่อสักครู่นี้ซ้อมเกือบครึ่งชั่วโมงนะคิวเนี้ย
โอ้ยก็เขินเอง
เขินเออ
เขินด้วยคนเลยตอนเนี้ย
คำพูดนี้ให้อะไรกับสังคมฮะ ให้ ให้ความฟิน ให้ความฟิน
ให้ความเป็นใช่ใช่
โอเคนะครับผมเอาล่ะทุกเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับ เพราะว่าเรา